จังหวัดราชบุรีร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเพชรบุรี ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรี และวัดขนอน เตรียมจัดมหกรรมครั้งใหญ่ 1 ทศวรรษเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอน เฉลิมพระเกียรติพระชนมายุ 5 รอบ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2558 เวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมา ที่วัดขนอน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี แถลงข่าวการจัดงานมหกรรมครั้งใหญ่ 1 ทศวรรษเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอน เฉลิมพระเกียรติพระชนมายุ 5 รอบ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยนายธวัช สุรบาล รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีร่วมแถลงข่าวการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันที่ 13 และ 14 เมษายน 2558 ที่วัดขนอน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี โดยภายในงานจะมีกิจกรรมและมหรสพตลอดการจัดงาน ประกอบด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ นิทรรศการภาพเขียน แกะรอยหนังใหญ่วัดขนอน การแสดงแสงสีเสียง ศิลปะแสงเงา หนังใหญ่วัดขนอน การจำลองตลาดด่านขนอน ใช้เบี้ยแทนเงินใช้จ่ายในตลาด โดยพระครูพิทักษ์ศิลปาคมเจ้าอาวาสวัดขนอนกล่าวว่า วัดขนอนเป็น1ใน 3ที่ยังคงมีการสืบทอดการแสดงอนุรักษ์พัฒนาฟื้นฟู ศิลปะการแสดงหนังใหญ่ไว้เป็นอย่างดี จนได้รับรางวัลจากยูเนสโกด้านชุมชนดีเด่นของโลกที่มีผลงานการอนุรักษ์ฟื้นฟูมรดกวัฒนธรรมเชิงนามธรรม คณะหนังใหญ่วัดขนอนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริให้จัดทำหนังใหญ่ชุดใหม่ทดแทนชุดเก่าที่ชำรุดรวมทั้งประชาชนหน่วยงานของจังหวัดราชบุรีที่ช่วยกันฟื้นฟูทำให้ปัจจุบันคณะหนังใหญ่วัดขนอนกลับมาแสดงได้อีกครั้ง และทำให้พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนเป็นแหล่งอนุรักษ์เรียนรู้ฝึกฝนศิลปะทุกแขนงที่เกี่ยวกับหนังใหญ่ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อเฉลิมฉลองที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีองค์อุปถัมภ์มรดกไทยทรงมีพระชนมายุ 60 พระชันษางานหนึ่งทศวรรษการแสดงหนังใหญ่วัดขนอนเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา 5 รอบสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามพระบรมราชกุมารี จึงเป็นเทศกาลหนังใหญ่ที่ครบถ้วนด้านการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมและการนำวิถีไทยโบราณกลับมาสร้างสีสันให้มีชีวิตชีวาอีกครั้ง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 13 และ 14 เมษายนนี้ โดยมีแนวคิดหลักคือร่วมอนุรักษ์หนังใหญ่สานศิลปะแผ่นดินไทยถวายองค์อุปถัมภ์มรดกไทย จึงขอเชิญชวนชาวพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีรวมถึงนักท่องเที่ยวร่วมงานมหกรรมครั้งใหญ่ 1 ทศวรรษเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนเฉลิมพระเกียรติพระชนมายุ 5 รอบสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรมราชกุมารี
การที่จะมาเกิดงานเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรม ราชกุมารี องค์อุปถัมภกหนังใหญ่วัดขนอนในวันนี้ นะซึ่ง การที่เราได้มาจัดงาน หนึ่งทศวรรษเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ย นะก็มีการสืบเนื่องมาตั้งแต่ นะเรามีการกำเนิดหนังใหญ่มาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 หนังใหญ่วัดขนอนสร้างโดยท่านพระครูศรัทธาสุนทร หรือว่าหลวงปู่กล่อมอดีตเจ้าวาดวัดขนอนเป็นผู้ที่ได้สร้างไว้ และหนังใหญ่วัดขนอนนั้น นะได้เกิดการซบเซาแล้วก็เลิกไป ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2นะมาในปัจจุบันเนี้ย นะการหนังใหญ่ที่มามีชีวิตขึ้นมาเนื่องจากว่าการอนุรักษ์เกิดขึ้น เราใช้นามว่าผู้สานต่อลมหายใจหนังใหญ่วัดขนอน การอนุรักษ์นั้นเกิดขึ้นโดยเป็นโครงการพระดำริ ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นองค์อุปถัมภกมรดกไทย นะมีมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นฝ่ายสนองโครงการพระดำริ นะได้จัดทางอนุรักษ์หนังใหญ่เกิดขึ้นและก็ ทำขึ้นมาใหม่ส่วนหนังใหญ่ชุดเก่าเราเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้การศึกษา
นะครับที่เคารพทุกท่านครับ ในส่วนของ จังหวัดนะครับอย่างที่นำเรียนอย่างนี้นะครับว่า วัดขนอนหนังใหญ่นี่นะครับ ผมคิดว่าเป็น ที่รับรู้ในวงกว้างนะครับในระดับประเทศ นะครับ ผมนี่ก็เพิ่งย้ายมานะครับแต่ว่ามีความรับรู้เรื่องของวัดขนอนหนังใหญ่นี่มานานแล้ว10 ปีที่ผ่านมานี่ จังหวัดก็ได้สนับสนุนงบประมาณในส่วนของยุทธศาสตร์จังหวัดนี่ทุกปีนะครับปีละ ไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทในการที่จะมา ร่วมกับทางวัดในการเดินกิจกรรมที่จะจัดสร้างการรับรู้ ซึ่งผมทราบว่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้ได้นี่ นะครับ ท่านพระครูนี่ นะครับได้ใช้ความมานะบากบั่นในการที่จะ สร้างการยอมรับนี่มากมาย
แห่งประเทศไทยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางท่านอาจารย์แล้วก็คณะกรรมการจัดงานที่ให้ทางททท.เนี่ยมีส่วนร่วมในการสืบสานนะครับและรณรงค์นะครับเรื่องของวัฒนธรรมโดยการนำเสนอนะครับในรูปแบบของการท่องเที่ยว
ก็ในส่วนของนะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยก็เป็นที่ทราบดีแล้วว่าเรามีหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนนะคะในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะฟื้นฟูต่อยอดถ่ายทอดนะคะงานที่เป็นลักษณะของวัฒนธรรมนะคะ โดยเฉพาะหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยได้รับการยกย่องมาเป็นศิลปะ การแสดงชั้นสูงนะคะ ใช้ทักษะหลายๆด้านไม่ว่าจะเรื่องของนะหัตถศิลป์การใช้มือในการเชิดนะคะเรื่องของนาฏศิลป์ คีตศิลป์เรื่องของวาทศิลป์นะคะแล้วก็วรรณศิลป์ต่างๆพวกนี้เป็นเรียกว่าเป็นศิลปะชั้นสูงนะคะซึ่งนะคะตรงนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ได้เข้ามา ดูในเรื่องของหนังใหญ่วัดขนอนแล้วเนี่ยนะคะก็เราต้องมีการต่อยอดเสริมตรงนี้แล้วก็จะมีงบประมาณเข้ามาสนับสนุนในการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาตลอดแล้วก็ปีนี้นะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็จะมีงบมาจัดกิจกรรมที่นะคะในช่วงของเทศกาลหนังใหญ่นะคะ
มีมติว่าให้เก็บรักษาไว้ มันขาดยังไงก็ให้เอาไว้อย่างนั้น อย่าไปทำเพิ่ม ครับท่านนะฮะ แล้วก็ห้ามนำออกไปแสดง ตัวนี้หนักประมาณ30 กิโล นะจะใช้หนัง4ตัวมาต่อกัน ใช้หนังวัว4ตัวมาต่อกัน ก็คิดถึงเรื่องของการทำหนังตัวอย่างนี้ขึ้นมา แล้วพวกเราทั้งหลายเนี่ยเรามาคัดเลือกกัน
โชว์แล้วก็เล่นได้เชิดได้ไม่ต้องมาดูวันงานครับ 13-14 แน่นอนครับเชิญผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านเฟซบุ๊กผ่านไลน์ต่างๆก็ได้นะครับหรือขณะเดียวกันท่านใดมีอยากร่วมสมทบ
ว่าจะเป็นอสุรีต้นใดเป็นแม่ทัพกำกับไพรพลยกออกมา พระยาพิเภกหนองพระนมบังคุมพระจักริดเหลวพิสดู สุริยันจันทราก็รู้แจ้งว่ามังกรกันเป็นแม่ทัพยกออกมาพระเจ้าค่ะ แล้วก็ชวนพระศรีอัญชา จับสอนพงมาศญาติอา ขึ้นเกยทรงพร้อมจตุรงค์ตามหน้าที่พระจักรี ดูนิมิตเห็นพระอาทิตย์นั้นแจ่มใสพระยาพิเภกก่อลันท้องชัยขึ้นสร้างที่พลกระบี่กระโหคานชัยยมวานกระโบกทงก็ได้เลิกเบิกจตุรงค์ไปยังสนามยุทธนาทันที หนังใหญ่ติดตัวโขนนะครับโดยใช้ หนังใหญ่นะครับทำการต่อสู้กับโขนนะครับซึ่งโขนก็จะเป็นทัพหน้าของมังกรกัน
ทัพหน้านี้คือหนุมาน กำลังต่อสู้กันแล้วในที่สุดนั้น ครับ และแล้วก็
พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ